มู่เฉิน อย่าเข้าไปนะมันอันตราย พวกเราไม่ควรเข้าไปก่อกวนเขาในตอนนี้ เช่นนั้นคัมภีร์จะกลืนกินเขาได้ ต้องปล่อยให้ชนะด้วยตัวเขาเองเท่านั้น มู่เฉิน เจ้าต้องพยายามเข้านะ นี่มันช่างเป็นวิธีที่น่ารังเกียจเสียจริง ถ้าข้ายอมเท่ากับข้าแพ้งั้นสินะ สุดยอดกระบวนท่าหอคอยสวรรค์ ไม่แปลกใจเลยที่มันถูกกล่าวว่าเป็นคัมภีร์กระบวนท่าที่อันตราย มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก เจ้าเป็นอะไรไหมน้องมู่เฉิน เจ้ารู้สึกเป็นไงบ้าง ท่านพี่เซียนเอ๋อ ข้าไม่เป็นอะไร ถ้าเจ้าไม่เป็นไรแล้วก็ ทำไมเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ ทำอย่างกับเจ้าเป็นอะไรไป เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครฮะ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกในการ์ตูนหรือไง ทำไมเจ้าคิดจะหาเรื่องเสี่ยงตัวเองแบบนี้ เพียงแค่เป็นหนทางที่เจ้าต้องเดินเท่านั้นหรือไง โธ่ไม่นะ คัมภีร์มรณะไร้ขอบเขตหลายไปแล้ว เจ้า เจ้าคนทำลายทรัพย์สินส่วนรวม เจ้าต้องโดนลงโทษ เงียบไปซะ เขาห้ามเสียงดังในนี้นะ สายลมที่พัดไหวอย่างรุนแรงเมื่อกี้นี้ พวกเจ้าไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหม พะ พวกเราไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นครับ ท่านราชินี น้องมู่เฉิน เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่านางอันตรายแค่ไหน เจ้ารีบๆกลับใจและเดินบนหนทางที่ดีในการใช้ชีวิต มากับข้าสิ มาอยู่ที่สาขาตะวันตกซะ พี่หงหลิงผู้นี้จะดูแลเจ้าอย่างปฏิบัติเจ้าอย่างดีเลยล่ะ เชอะ อยู่ดีนี้นะ ข้ารู้นะที่เจ้ามาที่นี่เพื่อมาเป็นสปายดูความสามารถของมู่เฉิน หลังจากที่เจ้าเห็นมู่เฉินครอบครองคัมภีร์มรณะไร้ขอบเขตได้สำเร็จ เจ้าก็เกิดกลัวขึ้นมาหรือไง ระวังไว้ให้ดีคำเตือนของข้า และเก็บเอาไปคิดที่ทุเรศของเจ้าได้เลย สาขาตะวันออกจะเป็นผู้ชนะในการผจญภัยที่ราบวิญญาณทางตอนเหนือของโรงเรียนคราวนี้ มันยังเร็วเกินไปสำหรับคำว่าพูดใหญ่โตของเจ้า แม้จะเกินคาดก็เถอะสำหรับน้องมู่เฉิน แต่กับแต่เกี่ยวกับผู้ที่ชนะผู้ที่แพ้ข้าจะรอดูละกัน เจ้าได้ยินใช่ไหม พวกเราต้องชนะการผจญภัยที่ราบทางทิศเหนือภายในครั้งนี้นะ เอ่อ เรื่องนั้น อะไรคือการผจญภัยทางที่ราบตอนเหนือเหรอครับ ทางตอนเหนือเฉียงตะวันตกของโรงเรียนวิญญาณแห่งอาณาจักรทิศเหนือ ที่ราบวิญญาณตอนเหนือ ที่แห่งนี้คือเป็นที่อิสระทั้งสอง คือโอกาสและอันตราย ที่นี่เป็นที่ที่มีเหล่าสัตว์อสูรอันแสนดุร้ายที่มีจำนวนมหาศาลอาศัยอยู่ มีทั้งพืชวิญญาณประหลาดมากมายนับไม่ถ้วน และเป็นทะเลของการฆ่าฟันที่เหล่าอาชญากรทั้งหมดหวังรวมตัวกัน ที่นี่มีกฎอยู่ข้อหนึ่ง คือผู้ที่อยู่รอดคือผู้ที่แข็งแกร่ง ที่ราบแห่งนี้พวกเจ้าทุกคนต้องเจอกับการเผชิญกับเหล่าอสูรวิญญาณที่พวกของพลังวิญญาณของพวกมัน และพวกเจ้าจะได้รับประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริง พวกเจ้าจะหาไม่ได้หากอยู่ในโรงเรียน การผจญภัยครั้งนี้มีแค่นักเรียนขั้นสวรรค์เท่านั้น ได้รับเลือกให้มาที่แห่งนี้ สำหรับกลุ่มท็อปสามที่มีผลงานดีสำหรับการล่าอสูรวิญญาณ จะได้รับรางวัล นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มท็อปสามแต่ละคนจะได้รับยาอายุวัฒนะกำลังภายใน พวกเด็กโง่เอ้ย กฎสามข้อไว้ให้ดี ถ้าพวกเจ้าอยากกลับมาที่โรงเรียนแบบครบสามสิบสอง อันดับแรก พวกเจ้าได้รับอนุญาตแค่อยู่รอบๆเมืองของที่ราบทางตอนเหนือเท่านั้น ห้ามเข้าไปลึกกว่านี้เด็ดขาด ข้อสอง ที่ราบทางตอนเหนือแห่งนี้ ยามราตรี พวกเจ้าห้ามทำอะไรโดยเด็ดขาด พวกเจ้าต้องกลับมาเตรียมพร้อมทันทีเมื่อมันเริ่มยามราตรี ข้อที่สาม แต่ละกลุ่มจะต้องมีเพียงสามคนเท่านั้น พวกเจ้าจะสามารถจับกลุ่มกันได้เอง แต่พวกเจ้าจะต้องทำงานกันเป็นทีมเมื่ออยู่ทีมเดียวกัน ท้ายที่สุด พวกเจ้าอย่าลืมเก็บแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่พวกเจ้าต้องฆ่าเหล่าสัตว์อสูรวิญญาณ เพื่อนำมาและมันจะเป็นตัวตัดสินผลสุดท้าย มีแค่ผู้ใช้วิญญาณระดับชำนาญเท่านั้นที่จะสามารถสกัดแก่นแท้จากพวกสัตว์อสูรได้เท่านั้นใช่ไหมล่ะ อาจารย์โม่กับอาจารย์ฉี เขาเคยล่าแก่นแท้วิญญาณมาก่อนหรือเปล่านะ ถึงได้สั่งพวกเราแบบนี้น่ะ อาจารย์โม่ ทำไมท่านไม่แสดงตัวอย่างแก่นแท้ของพลังวิญญาณให้พวกเราดูสักหน่อยล่ะ พวกเจ้าช่างสอดรู้สอดเห็นร่ำไปจริงๆ ก็ได้ข้าจะแสดงมันให้เจ้าเห็นเป็นขวัญตาเอง อ่า เท่อะไรเช่นนี้ มันคือหมาป่าทองคำอันดับที่สามร้อยแปดสิบสองของสัตว์อสูรวิญญาณใช่ไหม เหมือนอย่างไรสารานุกรมสัตว์อสูรวิญญาณเลย โอ้ ข้าตายตาหลับแล้ว ข้าได้เห็นมันแล้ว ฮะ ก็แค่นั้นแหละ พวกสัตว์อสูรอันดับสามร้อยกว่าๆนี่มันแข็งแกร่งเพียงนี้เลยงั้นหรือ ถ้ามันเป็นสัตว์อสูรวิญญาณที่อยู่ราวๆหนึ่งร้อยแล้วก็ หรือแม้กระทั่งพวกท็อปของมันแล้วก็ ข้าช่างตื่นเต้นยิ่งนัก เมื่อไหร่กันที่พวกเราจะสามารถไต่เต้าไปถึงระดับนั้นได้ ท่านพี่มู่ ถ้างั้นขอประกาศ ณ ตรงนี้เลย ทุกๆทีม พวกเจ้า ไปกันเลย เริ่มจากการผจญภัยของพวกเจ้าซะ มู่เฉิน ถ้าเจ้ามากับข้า เจ้าจะได้อยู่กินแบบหรูๆแน่ ไปกันเลย แล้วข้าล่ะ ท่านพี่เซียนเอ๋อ แล้วข้าล่ะ หืม ได้สิ เจ้าหนูนวลนิ่มผิวบาง พวกเรากำลังขาดคนล่อเหยื่ออยู่เลย น้องทานดีละ พวกเราจะไปกันเลย ฮะ พวกเจ้ากำลังหัวเราะเรื่องอะไรกัน โอ้ นี่มันนายน้อยตระกูลหยางหลิวนี่ แล้วบาดแผลของเจ้าเป็นยังไงบ้าง นี่แก นายน้อย หืม ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนแล้วกัน ขอให้สนุกกับช่วงเวลาที่เหลือนะ ขอให้สนุกล่ะ เอ๊ะ หลิวหยางมันเปลี่ยนใจง่ายแบบนี้จริงๆหรอ เอาเลยเจ้า อยากหัวเราะก็เชิญ ข้าเป็นคนใจกว้างซะอย่าง และข้าไม่ใช่คนวุ่นวายอย่างใครบางคนหรอกนะ ท่านพี่มู่แค่ไม่สนใจเจ้าก็แค่นั้นแหละ เจ้าไม่มีอะไรดีเลย เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้ว่าใครแน่ไม่มีอะไรดีในตอนท้าย เจ้าควรระวังตัวไว้ในตอนนี้นะ